ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ เพื่อประเมินพิจารณาคัดเลือกรับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉัน นางสาวปฐมา วงศ์ขันธ์ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านตาโสม ด้านที่หนึ่ง คุณลักษณะทั่วไป ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวปฐมา วงศ์ขันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภูมิลำเนา เจ็ดสิบเก้า หมู่ สอง บ้านลุมพุก ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม จบจากโรงเรียนบ้านลุมพุกคลองแก้ว ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก จบจากโรงเรียนขุขันธ์ และในระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สาขาชีววิทยา ประวัติการทำงาน ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านตาโสม ตำบลตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ปัจจุบันสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ประสบการณ์การสอนรวมเป็นเวลา สาม ปี สอง เดือน เป็นผู้ปฏิบัติงานและปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพ หนึ่ง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีพฤติกรรมที่แสดงถึงความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ เชื่อมั่น ชื่นชม ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู ว่ามีความสำคัญและจำเป็นต่อสังคม เป็นสมาชิกขององค์กรวิชาชีพครู และสนับสนุน เข้าร่วม เป็นผู้นำในกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพครู สอง ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่สายการสอน มีความรับผิดชอบในวิชาชีพ โดยยึดหลักว่าผู้เรียนมีความสามารถในการเรียนรู้ และถือว่าเป็นผู้เรียนสำคัญที่สุด และจัดเนื้อหาสาระให้สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัดของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกให้คิดเป็น ทำเป็น จัดการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นทุกเวลา ทุกสถานที่ และประเมินผู้เรียนจากการพัฒนาการ ความประพฤติ พฤติกรรม การทดสอบ การเข้าร่วมกิจกรรมตามความเหมาะสม ส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะด้านวิทยาศาสตร์ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ ความรู้เกี่ยวกับศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม การกีฬา ภูมิปัญญาไทย ทักษะในการประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข เป็นบุคคลที่มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เป็นการทำหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เอาใจใส่ ดูแล และหวังดีต่อศิษย์ พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือศิษย์อย่างเสมอภาค เท่าเทียม และเต็มใจ เป็นผู้ทุ่มเทเสียสละเพื่อช่วยดูแลนักเรียนอย่างต่อเนื่องจนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการ จนกว่านักเรียนจะมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยม เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อผลจะเกิดกับนักเรียนและสังคม การมีวินัย ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ และจรรยาบรรณวิชาชีพครูโดยเคร่งครัดและสม่ำเสมอ นอกจากประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์และสาธารณชนแล้ว ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าความรู้ต่างๆเกี่ยวกับกฎระเบียบ ซึ่งในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพื่อปรับตนเองให้ทันต่อเหตุการณ์ และสนองนโยบายของทางราชการ ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่รับราชการครู ข้าพเจ้าไม่เคยประพฤติเสื่อมเสียศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี โดยแสดงออกอย่างสม่ำเสมอ ระมัดระวังในการกระทำและคำพูดของตนไม่โกรธง่าย หรือแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวต่อหน้าศิษย์ และมองโลกในแง่ดี กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี สอดคล้องกับคำสอนของตน และวัฒนธรรมอันดีงามของไทย โดยประพฤติตนให้มีสุขภาพและบุคลิกที่ดีอยู่เสมอ แต่งกายสะอาด สุภาพ เรียบร้อย เหมาะสม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ประพฤติตนไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติดจนขาดสติ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานมาโดยตลอด โดยการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดที่เป็นอันตรายต่อตนเองและผู้ที่อยู่ใกล้เคียง รวมทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต้านยาเสพติด ส่งเสริมและให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งเสพติดในหน่วยงานราชการ เพื่อสร้างจิตสำนึกและตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ตลอดจนเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ด้านที่สอง คุณลักษณะเฉพาะของครูผู้สอนดีเด่นที่เสนอเพื่อรับการคัดเลือก หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการพัฒนารายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และยังได้บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในหน่วยการเรียนรู้ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น และสามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาตามเต็มศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเองและสร้างแรงบันดาลใจ สาม วัดและประเมินผล ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มาใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ต่อไป ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระตุ้นให้ผู้เรียนด้วยการเสริมแรง คุณครูจะยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจให้กับเด็กๆ ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนและมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด คุณครูก็จะมีรางวัลให้ ซึ่งการทำเช่นนี้เป็นการกระตุ้นให้เด็กๆเล็งเห็นความสำคัญ และมีเป้าหมายในการเรียนการสอน ซึ่งคุณครูทำเช่นนี้มาโดยตลอด ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีผลงานนักเรียนในด้านวิชาการ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับกลุ่มโคกตาลตะเคียนราม และเป็นตัวแทนในการแข่งขันระดับเขตพื้นที่ต่อไป และทำให้ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม เมื่อผ่านกระบวนการเรียนรู้ในชั้นเรียน คุณครูมีวิธีการวัดและประเมินผลผู้เรียนตามมาตรฐานและตัวชี้วัด มีการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน
คือวัฏจักรของผีเสื้อนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ผีเสื้อก็จะไปวนๆดูในใบไม้นะคะตอนเช้าค่ะเขาก็จะทำการเอาสีแบบวิววิววิวกันก่อนนะคะ แล้วเขาก็เอ่อวางไข่ไว้ที่ใบไม้ค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะแตกออกมา แตกออกมาเลยนะคะเขาก็กลายเป็นหนอนแล้วเขาก็จะกินเปลือกไข่ตัวเอง จากนั้นเขาก็กิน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 จนอิ่ม จากนั้นเขาก็ไปลอกค่ะ เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการเก็บอาหาร เสร็จแล้ว เขาก็จะเอ่อแป้กลายเป็น เป็นกาย จากนั้นเขาก็ฉีกขาพอถึงเวลาเขาก็ใช้ขาฉีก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 แล้วเขาก็กลายเป็นผีเสื้อ แล้วเขาก็ใช้เวลาประมาณสองสามชั่วโมงในการกางปีกแล้วเขาก็ ฟิวไปสู่ธรรมชาติ
ข้าพเจ้านางสาวปฐมา วงค์ขันธ์ ขอน้อมรับคำแนะนำ เพื่อไปพัฒนาศักยภาพในการเรียนการสอนต่อไป ขอขอบคุณค่ะ